อ่ะมารีวิวกันจักหน่อยนึงนะครับคันนี้ ลูกค้าเคยเปลี่ยนถังน้ำมันกับผมไปแล้ว อันนี้ถังที่ลูกค้าสั่งมา ให้ผมเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ ความรับผิดชอบก็อยู่กับลูกค้าเองละ ว่าไปซื้อถังกับเจ้าไหนมาอะไรยังไง นะครับ ผมมีคนหน้าที่ ที่เปลี่ยนให้อย่างเดียวกินเฉพาะค่าแรงก็พอนะครับ ก็ ถังใบนี้มาดูนะครับ อาการที่มันรั่วนี่นะครับ ถังเป็นสนิม เนี่ย ถังเป็นสนิม ให้ดูนี่ ขึ้นมาเลยนะครับ ถังเป็นสนิม ช่างก็ไม่อยากให้ เป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าไปเติมน้ำมันเต็มถังแล้วมันรั่วนะครับ สิ่งที่ผมประกอบไป รับประกันว่าผมทำให้อย่างดีนะครับ ท่อนี้เอาที่มันขาดผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ สายรัดต่างๆ ผมขันให้แน่นหมดนะครับ ตรงนี้มันจะมีลูกยางอยู่ไม่น่าพลาด ไม่น่ารั่วนะครับ มันรั่วอยู่อีกฝั่งซ้ายนะครับ มันไม่ได้รั่วอยู่ฝั่งขวา อ่ะโอเค ให้ดูกันแค่นี้ ความผิดพลาดอาจจะไม่ใช่ช่างความผิดพลาด อาจจะเป็นที่อุปกรณ์ของ เขาเองนะครับ คนขายก็ไม่ได้ อยากให้ขายของไม่ดีนะครับ เขาอาจจะไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ถ้าผมรู้ผมก็จะไม่ประกอบไปนะครับ โอเค เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะครับผม ถังใบนี้สนิมก็ไม่มีนะ แต่เสียทีมันมาผุ ด้านบนนะครับ เนี่ยสนิมก็ไม่มี ถังสวยด้วยนะ ข้างในไม่มีสนิมเลย ถังสวยด้วย แต่ มันก็ สิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็เป็น นะครับ เอาเทให้ดูเลยนะครับ